ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้ศรีจันทร์เล่นโคลนครับ สวัสดีข้าก่อน เป็นไร เห็นถือกล้วยมา ทำไมเปื้อนอย่างนี้อ่ะเหรอ ฮะ อะไรอะไร ให้เดินเดินดูรอบๆก่อน ศรีจันทร์ ก็ฝนตกทั้งคืนนะครับ แฉะหมดเลยครับ ดูศรีจันทร์เสร็จแล้วไปดูแม่เจี๊ยบต่อครับ อะไรศรีจันทร์ ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวครับศรีจันทร์ครับ เดี๋ยว ให้กอดขี้ช้างยังไม่ได้กอดเลยครับนี่ อ้าวศรีจันทร์ ศรีจันทร์จันทร์สวัสดีข้าก่อนเสียงด้วยเสียง เสียงให้ไปใส่เสียง เสียงแน่ อ๋อ เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว เบิดแล้วจ้าศรีจันทร์จาน สิกินอีกที เอามาหน่อยเนาะ มาเดี๋ยวมาหลาย เอามาเคลื่อนหวีหนึ่ง หยังหยังหยังสิสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง สิหยัง หึ ศรีจันทร์ ศรีจันทร์จันจะทำอะไร ทำอะไร เมื่อไหร่พายุจะออกเนาะจะได้พาศรีจันทร์ไปเล่นกับ บัวบันกับดาวบ้าง อะไร <laughs> วันดีกิน เราจะกิน มันหมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว อารมณ์ไปจอเลยมานี่มานี่ จะไปไหน อะไรอะอารมณ์ไปจอเลยหันหลังให้ดีกว่า มานี่มามา มา อารมณ์บ่จอยอารมณ์บ่จอยอารมณ์บ่จอยเอ้ย อารมณ์บ่จอย ฮะเอา ศรีจันทร์ ทำอะไร เปื้อนหมดเลย เรา อ๋อ เป็นไรฮะ สูงไหนดูขนาดจะหักนะขนาด มีรอยสอง รอยครับ รอยร้าวครับ รอยร้าวรอยขนาดร้าวครับ เป็นไรอ่ะหาอะไรกินโอ้จะกินหญ้า หิวหญ้าเหรอเหรอเดี๋ยวเอาหญ้าให้กินหรอก ให้เจ้าหญ้ากินจ้า ไปไหนอ่ะ เอางอนแล้วเหรอมีงอนมีงอนด้วยมีงอนด้วย มีงอนด้วยโอ้โห แม่กิน ช่วยช่วยมาเนี่ย มานี่ มาเนี่ย ดูเดี๋ยว ไม่กล้ามา <laughs> อยู่ใกล้ศรีจันทร์ครับ กลัวสีศรีจันทร์ตบครับ ศรีจันทร์ไล่มาแล้วครับศรีจันทร์
จ้าแกะ
อะไร
ป้าสวัสดีค่ะ
กินข้าวเหรอศรีจันทร์กินข้าวเหรอคุณไม่ให้ข้าวศรีจันทร์กิน <laughs> วิตามินซี
วิตามินซี
แล้วมาเอาใส่กล้วย
ใส่กล้วยได้ใช่ไหมเม็ดเล็กนี่ใส่ข้าว
อ๋อมันเม็ดเล็กอ่ะ ศรีจันทร์กินง่ายแล้วกินยาวิตามินซี เก็บกินเองเลยก็ได้เนาะศรีจันทร์เนาะ
อ่ะเอาปะ เอาเอาปะ
เดี๋ยว จะไปถ่าย แม่เจี๊ยบต่อนะครับ แม่เจี๊ยบก็ แม่เจี๊ยบก็เล่นโคลนเหมือนกันนะครับนี่ โคลนแดงซะด้วย เดี๋ยวถ้าฝนหยุดตกก็จะ พาศรีจันทร์มาผูกไว้ตรงนี้ครับ ตอนนี้ยังตกอยู่ เจี๊ยบ ทำอะไร <laughs> กินหญ้าครับ ยังไม่ได้ไปตัดหญ้าเลย อาจจะลงสายๆบ้างก็ได้อาจจะลงสายๆเนี่ยครับวันนี้ ทำงาน ยังไม่เสร็จเลยครับ ดูดิแชะแล้วครับตรงนี้ เป็นไรเจี๊ยบเป็นไร หืม เป็นไรคะ กินแล้วก็สะบัด ให้ พวก ฝุ่นออกครับ โคลนพวกอะไร เพราะว่าเพราะว่ามันเปียกครับ ช้างยังไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ มันเปียกแต่แห้งๆมันจะกินดีครับ ช้างช้างเขาจะกินดีครับ กินหญ้าไม่ได้กินดีครับ นะครับ นอนนอน ตัวแดงเลย เล่นโคลนแดง แม่เจี๊ยบ เจี๊ยบตัวสูงมากมาก ช้างสีโดครับ <laughs> แต่เป็นช้างตัวเมีย สูงกว่าตัวผู้ครับเดี๋ยววันที่สิบเก้าว่าจะ เอาไปผสมพันธุ์กับ พายนำโชค ที่เป็นพ่อของอุ้มบุญนะครับ นำโชคก็เตี้ยกว่าแม่เจี๊ยบนะครับนี่ เราดูไปแล้ว ไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาเยอะๆมาให้กำลังใจเยอะๆเลยนะครับ แม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบ โอ้โห อะไรเนี่ย มดมันจากไหนขึ้นขาแล้วมด ขนาด แฉะยังมีมดอีก อือหือโอ้ มืดนะครับ ดูท่าที่ท่าพายุยังไม่ออกครับ อันนี้ฝนอีกไหมครับ วันนี้คงฝนแน่เลย เขาว่า อยู่อีกสองลูกนะครับพายุ คาดว่า ปลายเดือนนี้ครับคงหมดฝน หมดพายุครับ เพราะว่าออกออกพรรษาแล้วครับ โอ้ดูเสียงหากินหญ้าครับเสียงดังก๊อบก๊อบก๊อบนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องพังศรีจันทร์คนสวย เยอะๆนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจและติดตามนะครับ ขอบคุณครับ